ก็หน้าอย่างนี้แพ้ก็หน้าอย่างนี้ นะหน้าเหมือนเดิม
ครับ
หน้าเดียวเรียกหน้าเดียว
โอ้โหหน้าเดียว <laughs> หน้าเดียวอย่างเดียวหน้าเดียวเลย
จอมยุทธหน้าเดียว
โอ้โหวันนี้ที่ เราชนะนี่ มันยังไงเอาชนะยังไงเอา
ก็ ไอ เราเป็นตัวตั้งรับครับก็ได้ส่ง
โอ้ตั้งรับ
ได้เหลี่ยมยกสี่นะ
ครับ
ไอ้ลูกไหนที่เราคิดว่าเราชนะแน่ๆเลย
ก็ที่ล้มข้างเชือก
ที่ล้มเลยไหม
ล้ม
ครับ
ถ้าเกิด
ยกสี่
มั่นใจ
ไม่ล้มเลยถ้าเขาไม่ล้มเนี่ยเป็นเรื่องไหม
ก็ยังน่าจะเป็นตอนนิดๆครับ
เออยังรู้ด้วยนะ
ครับ
นี่คือของเก่าเนาะ
ครับ
เตะไปมองวนลกไป
คือ รู้ด้วยว่าราคาต่อเท่าไหร่อะไรยังไง
เป็นต่อเลย
ใช่ไหมโอ้โหนี่เขาเอาอยู่จริงเลยประเภทซื้อแผลเรียกอาจารย์
น้ำหนักตอนนี้ดีสุดเท่าไหร่
นะ
ก็ ประมาณนี้ลด13 14ไม่ลดไม่อยากลดเยอะครับ
อ๋อ13 ปกติลดเท่าไหร่กี่ปอนด์
ครับ ก็
ไฟนี้
2 โลประมาณ2 โล
ไว้หน้ามีคู่มั่นยังดียัง
ก็ยังนะครับยังไม่รู้
ไฟหน้าฟังเสียงน้องว่าไงได้คุยเมื่อกี้ไปคุยกับเสียน้อง
ยังเลยครับ ยังครับ
อ๋อยังไม่ได้คุยถึงไฟหน้าใช่ไหม
ครับ
น่าเจอคุณสยามสักไฟ
อยากเจอมือใครบ้าง
คาใจกันอยู่วันนั้นจะจับกันอยู่
ก็
นะ
แล้วแต่ผมก็เวทนี้ก็ได้
เบียดด้วยแล้วแต่ เป็นนี้พิกัดเท่าไหร่นะ113 114
ครับ13 14ครับไม่ให้เกิน14ครับ
ไม่เกิน14แล้วก็ไม่ให้ต่ำกว่า 13ประมาณนี้เนาะเจอใครก็ได้โอ้ยผู้ชกเยอะนี่
ครับก็ ครับประมาณ
คุณสยามโฟร์วีเวฟได้หมดครับ
ฮะ ไปแพ้มากี่ไฟต์เอาถามตรงๆเลย
5 ไฟครับ
โอ้โห ท้อไหม ตอนแพ้เยอะๆนี่
ก็ ไม่ครับ
ไม่ท้อตอนนี้
ก็ครับ
เนี่ยกลับมา
ก็แพ้